สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Brown Farm นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ การหาเพชรง่าย ๆนะครับ อ่าสำหรับผู้เล่นที่เล่นใหม่นะครับ อาจจะยังไม่รู้ว่าเพชรเนี่ย หาได้จากตรงไหนมั่ง ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ทั้งที่ผมรู้ทั้งหมดเลยนะ โอเคนะครับ การหาเพชรที่ง่ายที่สุดก็คือการเชิญเพื่อนนะครับ อ่า การเชิญเพื่อนเนี่ย เราก็ต้องมีเพื่อนที่แบบไม่เล่นเกม Brown Farm เนี่ยเยอะๆนะครับ คือเราต้องหาพวก ไอ ดี ผีหรือ ไอ ดี แบบที่เขาไม่ได้เล่นเกมพวก Brown Farm อย่างเงี้ย อืม อย่างผมเนี่ยผมเชิญครบแล้ว เจ็ดสิบ คนนะครับ ผมก็จะได้ สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ เพราะว่าเชิญ ห้า คนแรกเนี่ยเราได้ ห้าสิบ เพชรแล้ว ง่ายใช่ไหมล่ะ พอเชิญครบ ห้าสิบ คนเนี่ย เราก็ได้อีก สองร้อย เพชร นั่นไงโคตรง่ายเลย อ่ะและการหาอันต่อไปนะครับ ก็คือการหาที่เราต้องทำภารกิจนะครับ อาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ อืม ก็เป็นการสะสมถ้วยรางวัลนะครับ เห็นถ้วยรางวัลนี่ไหมกดไปนะครับ มันก็จะมีให้เราทำภารกิจต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตสินค้าเสร็จทันทีนะครับ คือผมยังไม่ได้ทำเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ทำไปมันก็ยังไม่คุ้ม อืม อ่า และต่อไปก็พื้นฐานการเกษตรนะครับ ก็เก็บพืชในไร่เนี่ย ห้าพัน ครั้ง ก็ค่อนข้างง่ายเลยนะ อันเนี้ย ง่ายมาก ผมทำเสร็จไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าประจำเต็มเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยขายของให้ลูกค้าที่เอ่อมันมาหน้าถนนน่ะ เนี่ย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 เป็นพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยถ้าเรามีพอนะครับ หรือว่าของมันไม่หายากเกินไปเนี่ย เราก็ขายไปนะ อย่างอันนี้เนี่ยมันใช้ระยะเวลานานนะครับ ผมก็จะไม่ขายนะ อ่า เราก็ขายไปให้หมดเลย อ่า เดี๋ยวขอรับของหน่อยนะ อ่ะ และต่อไปก็เป็นการส่งของนะครับ แล้วก็อันนี้รถไฟนะ คือการทำแต่ละอย่างเนี่ย มันค่อนข้างจะทำง่ายเลยนะครับ ภารกิจเนี่ย เพราะว่ามันเป็นของที่เราต้องทำในทุกๆวันตอนเข้าเกมนะ อ่ะ ส่วนต่อไปนะครับ ก็คือการสุ่มนะครับ การสุ่มกาชาเนี่ย อืม แต่การสุ่มเนี่ยต้องบอกว่าต้องมีดวงในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่ามันสุ่มยากมาก ผมยังได้แต่เงินเลยอ่ะ เนี่ย มันยังได้แต่เงินอยู่เลยอ่ะ อืม เงินได้แค่สามร้อยอ่ะ น้อยใจจริงๆ แล้วก็ต่อไปนะครับ คือให้เรากดมาที่บ้านเนี่ยครับ อ่า พอคลิกเข้าไปในบ้านแล้วนะครับ เราก็ต้องไปทำภารกิจ งงไหมไม่งงสิ เพราะว่ามันเล่นง่ายมากเกมเนี้ย คือเราต้องไปทำภารกิจนะครับ ใต้ถ้วยรางวัลเนี่ย คลิกไปเลยนะฮะ ก็มีสะสมใบไม้นะครับ หกสิบใบ แล้วก็ไปเยี่ยมชมห้องคนอื่นนะครับ สามห้องนะครับ แล้วก็ตกแต่งผนัง อันนี้ก็ภารกิจที่สามเนี่ยจะเปลี่ยนไปแต่ละวันนะครับ บางวันก็เป็นวอลเปเปอร์นะฮะ วอลเปเปอร์ปะวะ ใช่สิ เออ วอลเปเปอร์ เนาะ เราก็พอเราได้เหรียญบ้านมานี่ใช่ไหมวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้เฉลี่ยตกวันละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ อืม บางคนอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ อันนี้ไม่รู้เพราะว่าเวลยังน้อยอยู่นะครับ อ่ะ มันก็จะมีให้แลกนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะแลกได้เดือนละจำกัดเนาะ เพราะว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมยังไม่ได้แลกอะไรเลยอะเก็บได้แค่สี่ร้อยเอง แต่เนี่ยมันก็จะมีให้แลกนะครับ ห้าเพชร สามเพชร หนึ่งเพชรนะครับ คือหนึ่งเพชรนี่ไม่รู้จะแลกมาทำไมนะ เออ มันน้อยมาก อ่า แล้วก็จะมีพวกตั๋วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่าลืมเล่นบ่อยๆนะครับ อ่า แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการหาเพชรที่ง่ายที่สุดนะครับ แบบแค่ปลายนิ้วอะครับ อืม <laughs> แล้วทำไมผมต้องพูดดูกระแดะอย่างนั้นด้วย เออ ไม่เข้าใจเลย อ่ะ ก็เป็นการหาเพชรแค่ปลายนิ้วนะครับ ก็คือการเติมนะครับ การเติมเนี่ยแนะนำว่าถ้าเติมก็รอเติมช่วงอีเวนต์มานะครับ ทำไมผมถึงแนะนำว่าให้เติมช่วงอีเวนต์มา เพราะว่ามันจะมีโบนัสนะครับ มีโบนัสเสริมเนี่ย อย่างเราเติมหกสิบบาทเนี่ย คือเราก็จะได้อีกหกเพชรนะครับ อืม งงไหม ไม่งงสิ ยิ่งเราเติมเยอะเนี่ย เราก็ยิ่งได้โบนัสเยอะนะครับ อย่าง อ่า เราเติมหกร้อยใช่ไหม จากที่มันได้แค่หกร้อยเพชรอะ เราก็จะได้แปดร้อยสี่สิบเพชร อืม คือมันคุ้มฝ่า แต่ถ้าใครมีตังค์จริงๆ แล้วก็แบบว่าไม่ค่อยมีดวงนะ ก็แนะนำให้เติมอันนี้เลยนะครับ คือมันได้ทั้งตัวละคร แล้วก็ของตกแต่งนะครับ แล้วก็ตั๋วโคลาโบนะครับ หนึ่งใบ แล้วก็เพชรนะครับ หกร้อยเก้าสิบเพชร ก็คือคุ้มอยู่นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์วันเด็กนะครับ ก็จะมีพวกขวานอะไรอย่างงี้ก็ อันนี้ก็คุ้มอยู่นะ แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยแบบชอบตัวละครก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะ เอ้ยไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ อ่า เทคนิคการหาเพชรนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ